ไปไหม
ก้อยเดี๋ยวเด้อ
เอาไป
เข้าไปเข้าไป
เป็นตาแซ่บคักเนาะพ่อสุ
มันเป็น
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดียามเช้ามีความสุขคนกับมา แล้วหล่อนคนตะแล้วธุระ
เดี๋ยวตลาดก็ได้มา
เฮียครับพี่น้องไปใส่ด่างบ่ได้ ได้ได้ปลาอ้อมเดียว ด่างหกเซน มานี่มันก็ขึ้นหนองบ่ได้แล้วเนื้อกินบ่ได้เนาะ
เทลงเลยนะ
เขาก็ต้องหานี่ตัวสวยบ่คักตัวสิแล้วหาหอยครับ แต่ว่า
ไปได้เพิ่นขึ้นไข่น้ำต้นถูกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แต่ว่าหอยหายากคักเด้อ
เป็นไดพ่อใหญ่น้ำ พ่อใหญ่ ได้ซ้ำนั่นนึงติ
ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> พี่น้องเจียแล้วได้ซ้ำนี่แหละ
อืมเขาก็ล้างแล้ว บัดนี้เขาสิลวกน้ำเด้ครับบัดนี้
เอาตะไคร้เอาหยังขัดออกแล้วเรียบร้อย
โอ้ยมันก็บ่แม่นว่าสิได้หน่อยนี่เวลาเขา กินไปน้ำเดือดนะครับไม่ ลวกหอยแครงเด้บัดนี้
ลวกหอยแครง
เออ แต่แต่แต่มือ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  เอา
ถ้าลงลวกได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
นั่น
เอ้ยเขียเดียวพอเลยบ่พ่อใหญ่
พอแล้ว
พี่น้อง หั่นดอกเนาะพ่อใหญ่ค่ะเนาะ
เอาครับพี่น้อง เขาบ่มีปีเขาต้องใส่กล้วย แต่ว่ามันก็ เสียเดียวกันละ กล้วยเขาก็เจ้ากล้วยมันแปรสุกเด้อครับเอากล้วยแบบ
กล้วยน้อยกล้วยอ่อนจ้ะ
คือสิเป็น ฝาดฝาดจังหน่อย นี่จะไปใส่หลายเกินไปเด้อครับนี่เขาสมบูรณ์แล้ว เบิ่งใส่กัน นี่คือจัง คือหอยเนาะครับเนาะ เอาลวกเอาขาอย่างดีแล้วนี่ เฮ็ด เป็นก้อยเลยเด้บัดลวกน้ำเดียวหนึ่งพอ เอา ไปนี้มาใส่ก่อนได้บัดนี้นี่คือเอิ้นว่ากล้วย กล้วยครับกล้วย กล้วยหวานหวานน่าทานไหมครับ ปีละบาทสองบาทพอบ่ขาดจากทุน ขอบคุณการุณที่ขอบคุณนะครับ ซื้อกล้วยประครับคุณนายนี่ว่า
อืม
หวีเท่าไรจ้าปะนะคุณนายว่าหวีเท่าไรจ้าปะนะว่า หวีละสี่บาทครับผมมันว่า หวีละสามบาท
พ่อใหญ
ว่า
่
ฉันให้สี่เอาไหมโอ้ยยันแต่คุณนายบ่เล่นแหละครับพนะไอ้บ้ามันว่ากันนี่บาทเนี่ย เนี่ยเอา ไปหอมมาเด้อครับเด้อ มันก็ใส่ให้มันสมบูรณ์กันนั่นแหละครับใส่หลายกว่านี้ก็บ่ได้ คือเหย้าแต่บุนี่ก็ได้ ครับใส่เด้อครับพี่น้องกล้วยก็ใส่แล้ว ผมก็ใส่แล้ว มาของจริงเฮาบาด เด้อครับป๊าด
เพิ่นเพิ่นอยากสุกแล้วมีกลิ่นหอมแล้ว
ผู้ใดบ่สมให้มาลองเบิ่ง ผมอยู่แต่ว่านวลบ่ค่อยหลายบ่ สังแป้นเขาเอิ้น พอทุกเอิ้นว่าสังแป้นแม่นความลับอายลีล่ะ เจ้าก็บ่แน่นอนดอกขนาดนี้ นี่เด้อครับบ่สิใส่เด้อบาด นี่เพิ่นสังแป้น
เอาป๊าดสิบ่สิบหน่วยเพิ่นติพ่อใหญ่ยังสิพอบัด <laughs> ได้หน่อยหนึ่งแหม
บ่ได้หลายดิสังอันนี้เนาะ
<laughs>
บ่เป็นสังกลมเนาะ
เออ
เจ้ารูปร่างเพิ่นนี่สวยคักเด้
เออ
เบิ่งซะบักจันน่ะ บักจันเป็นหน่วยไหนก็เป็นซั่นล่ะ โอ้แต่ว่าหาปลูกยากเลยต้นบักสังแป้นมันเนาะ ยากเลยล่ะ คุณมากไม่ใช่สังกลม แหมบ่พอเด้อนี่
เริ่มปรุงแล้วจ้าบัดนี้
ข้าวคั่วเด้อครับข้าวคั่วข้าวคั่วเฮ็ดลาบมันมีข้าวคั่วเฮ็ดจังไดก็บ่นัว อืมอิหยังแน่เนาะบัดนี้เนาะ
ผงชูรส พริก
นะ แซ่บเบิดล่ะ ลมพัดตึงตัวนี้ไหม
พอพอพอเผ็ดอืม
ฮะ
เอาช้อนไปทางใดช้อนใส่พริก
อยู่นี่ละ ส่วนบ่ไปใส่ดอก โอ้ลืมใส่นี่จักหน่อยตัวนี้ไหม
ใส่อยู่บ่พ่อใหญ่
ใส่จักหน่อยอยู่
เจาะจักหน่อยเนาะหอมๆแซ่บๆอืมนั่นแหละพอดี
นาน <coughs> มา ก้อยก็คักเด้อครับบัดนี้ลวกแค่น้ำเดียวเด้อบัดนี้ป๊าดหายาก
พ่อใหญ่ใส่น้ำปลาไป
ก็ว่าสิใส่แล้วดิ คือสิวางได้อีก
ใส่แต่หึงแล้วน้ำปลามัน
เอาคำมาทันใส่ก็ใส่ตัว
เอ
มีจังได
เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน <laughs> บ่ทันมั่นใจ
อืม
<laughs> รถไปแล้วบ่ เออคันเอาศพออกมานะ
ขึ้นนอด หลานชายเด้อเนาะหอยนี่มาคักคักมาก้อยหอยเชอรี่ เอ๊ะว่าซั่น แต่อึดเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเฮ้ยมันอึดจังคือบ่อึดจังไดวะ คล้ายๆว่าน้ำหลายเขาเจ้า สิโตนน้ำเลยวะ
แซ่บคักนะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ห้อยหน้าตั้งห่างเด้อหอม
พ่อใหญ่ซิมเบิ่งกันนะ
ยิ้มทันไรดอกทั้งเข้ากันครับ
<laughs> พี่น้องน้ำลายไหลมาด้ามาด้าพอสุกสมาซิมเด้อ
โอ้ยไปตั้งห้องเลยพักกระโดดมาดิ
<laughs>
บ่ได้พักกระโดดเลยวะ
เป็นตาแซ่บบักคัก
โอ้ยหายากหายากหายากแต่ก่อนนี่
บ่บ่ บ่ได้น้อยเด้ล่ะพ่อใหญ่บัดนี้จะว่าสิเต็มกะละมัง
กับฟังว่ามันบ่ได้หน่อยปานใดดอกคันรุ่นซ้ำนี่แล้วสนอกว่า ฮะ ผู้หายจากอยู่ที่ว่า
ซิมซิม
พ่อกินบ่พ่อกิน โอ้ย ยิ้มใส่กันซะ เอาอีกกัน ยันบ่คักยันบ่จักจังจักเข้ม
อืมเป็นไดพ่อใหญ่ เอ้าคือโดนเว้าแท้ อืม แซ่บคักแล้วแม่นบ่ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวหาผ้าขาวสู่กินจ้า
เออเอา
ว่าหอยบ่ได้หลายพะนะ
บ่ได้หลายในหาจนว่าสวยจังสิได้เนาะ
อ๋อ
<laughs> บัดเฮ็ดแล้วได้บักหลายไหม
เอาครับบ่นี่ ก้อยเดี๋ยวเด้อ
เอายับเข้ามาอีกพ่อใหญ่
ขี้ก็มาอีกว่ามันสิ
เออ
มันสิลักโตนจานอีกเด้
ขวดเข้ามาให้ไฟสุก
อ๋อ
ว่าว่าได้น้อยๆพะนะ
เอา ส่วนตัวเราแล้วพ่อ
แม่น
อืมพี่น้อง
เอาบาย
เอาบาด
เข้าไปเข้าไป
อืม
เป็นตาแซ่บคักเนาะพอสุกซิมเบิ่งกันน่ะ
ผักแกนขมนะคุยต้องซ่อนตัวเรากัน
เออ สอนสดเลย
อืม
เป็นได
ถ้าบ่สมบ่เปรี้ยวมันบ่แม่นของจังซี่เด้
สมดีปะเนี่ย
อืม
เด้ แซ่บ
หอมดำสมหมักสัง
แซ่บเลยเห็นบ่
โอ้สั่งมันบ่ธรรมดาเด้
อืม คันเลี้ยงก้อยนี่คันผสมมันบ่เป็นตากินได้ เอาน้ำยาหน่อยว่าพ่อ กินบ่ได้คำว่าก้อยต้องมีอันนี้นี่
สายฝนจนว่าเนาะ ปาดบักสังมาก็ใส่เป็นเป็นใส่ต้มปลาแซ่บเลยใส่ฝนจนว่าเนาะ
ไปมายายไปนี่บ่มีคนอยู่
มา
เออก็บ่เห็น
มาฮอดพ่อใหญ่แม่นหมากอีหยังนั่น
บ่
<laughs> ผู้ใดเอาหยังมาไว้พ่อใหญ่สุกติพะนะ
ก็คิดว่าว่ามันเป็นบริสุทธิ์แล้วเจ้าของขึ้นน้ำบ่ได้
เออเอาเอาพ่อใหญ่ไป
ก็เลยมายายไปนี่ก็เลยเห็นอยู่
แม่มวยมา
ขี่รถไปก็
ลาบหอย
ขี่รถไปก็เห็นหมู่พ่อปอมอยู่ในป่าสูบนั่นล่ะ
<laughs>
โอ
ก็เลยบ่เอิ้น้ ก็เลยบ่เอิ้นใส่ดอก
เออ
มาเด้อครับเด้อไอ้แน่ก็มาสุดใจก็มาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสอนมาให้
มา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 
อืม
อันอันนี้สิเขาเจ้าบ่ค่อยกินเขานี่เขาเจ้านำอยู่บนมือนี่
สมดีนะพ่อ มันสมคนละอย่างกับบักนาวเลยกับหมดแดงคนละอย่างนี่
นี่เขาเอื้อมาสมนัว
ทำใจหมดแดงมันก็ต้องเป็น ลาบปลาแม่นวะ
อืม
ลาบหอยใส่หมดแดงมันสิบ่เข้ากันเด้
อืม
ทำไปเด้อครับพี่น้องมันนี่ก็ได้
ผักกระม่วนใส่ผักแกนขม
อืม
มันก็บ่ขมหลายดอกขมแซ่บขมนัวดี
เขาเอื้อมาขมอำลำ
เนี่ยมันขมอำลำดี
อืม
กินดิบแซ่บก็กินลวกเด้
แซ่บๆบ่
มันขมแซ่บดีครับ ลาบปลาลาบหอยลาบปลาลาบอย่างนี้ไว้ม่วนใส่เรือนเลย
แกนขมจากแซ่บหลายติ
ซ้อน ซ้อนสดเลยพ่อใหญ่
ใส่เขียดหมูตัวใหญ่
โอ้
แม่นอยู่
ยังหมกเลย
ต้มให้มันขาสีปังดามจริงๆแล้วจังเอา
เขียดจะหน้ามัน
ผักจันขมลงบาดนี่
โอ
สิสั่งเพิ่นอ้ยู่สิสั่ง
ใส่บะขามสุกบาดนี่ เอ้ย เมื่อคู่ขี้แตกทั้งทั้งแซ่บหลาย
ถ้ามากินของมันรุ่นนี้กินได้เบิดเนี่ย
แม่น
คันรุ่นม้วนเป็นดอกแล้วมัน
ออมเฮาออมใส่เขียดอยู่โอ้ย
มันแข็ง
มาเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้หาหอย แปดสามโมงก็แม่ท้องเก็บบ่ได้
มาเด้อสุขคนสุขคนจ้าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล
มาเด้อครับเอ้ย บาด อันนี้ว่ามาสมัยซุมื้อนี่สมัยซุมื้อนี่ เก็บไปกองขายตลาดก็ได้ขายอยู่บ่อยครับ
แม่น
เอ็มมาเด้อเอ็มเอ้ยต้นนี่อ้นต้นกับเอ็มมา
แต่อัน แต่ผักนั่นยังได้ขายเนาะ
แน่นกับมา
นั่น
อันอิหยังก่อ
จัดกันมากินข้าวเด้อเพื่อนเอ้ย
ผักหอมหน่อยไหมผักหอมหน่อยไหม
โอ้ผักหอมม่วนอ่อนๆโลกก็ตั้งหากว่าน่ะโอ้ยนั่นล่ะข่อยมักจังซั่นเลยแม่ท้องข่อยมักมักตัว
อืม
แต่ว่าทุกคนมักสุดสุ่มผักกันเด้
แต่อย่าลวกมันเปีย
อืม
ผักหอมอ่ะ มันหนึ่งแส้ปลาก็ได้หนึ่งแส้ก็ได้แต่ว่าอย่าให้พ่อมัน
อืม กินพอสุกกินนี่เขากันยังไงก็พักกัน
อืม ผักใบเลื่อยป่ะ
เฮ็ดถีบไปน้ำกันกับสิบ่ดีดีวะ
อืม
อืม
ถ้าเขาเป็นใบเลื่อยผักใบเลื่อย
ใบเหลียบ้านเฮาปักหอมปี
นะ
มาแล้วเตียนเอ้ยกินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้ก็ได้
เบิ่งไปยังคือผักใบเลื่อยมีมีหยังอยู่ข้างเลย
<laughs> โอ้ยยอมรับเขาอยู่หาหาหอยคือหายากครับ เอาต่อไปนี่พอสุกหาหอยผมจะเป็นผู้หาปลา แต่ว่าหาหนูบ่สู้บ่สุกหรอก
มันเป็น <laughs> มันเป็นหอยหัวลิดกระซิดแล้วอย่างนี้มันแต่กี้มันหอยแบบว่าไม่ได้อยากหาทิ่มมันกินเขาคน
<laughs> อืม
เทื่อมือนี่มัน แต่หาขายยังว่าได้ขายเลย <laughs> น้องเขามารับซื้อจัก
ในท้องก็ว่าอยู่ตะกี้เห็นหอยมันเอาเห็นไข่มันทำไมไปตีถิ่มตีถิ่มมา สมุยจะไปตีเด้อสนว่า
ตะกี้ได้ย่างหลีกมันแหละเนาะไม่ต้อง
แม่น
อืม
<laughs> บ่หลีกมันก็กัดเฮาไป
แต่กี้ขาดหน้า ขาดอันตะกร้าเดียวได้สองถุงปุ๋ยเนาะ
จนในสารเทียงไอ้ร่อนใส่ถุงเท้าไป
แม่น
หาน้องกลม
ก้อยหอยมาเด้อมาเด้อ
เพราะฉะนั้นมันกัดเราซุมื้อนี้เว้ย
แล้วล่ะติคั่วปลา
มันบ่มีนกไอ้สมรัก
ปลามันตัวน้อยๆซ้ำกับ
แล่นลัดน้องสมมันก็
ไม่กินข้าวเด้อแม่ลีเอ้ยกินข้าวเด้อบาดนี่ เป็กปล่อยหอยบางนี้แล้วบาด
ปลามันจะจักกันนี่ล่ะก็เลยสิเศร้าเขียได้แล้วก็พวกเก็ดบ่ม่วน
เอาแม่
ซ้ำนิ้วนี่ล่ะ
ตากแดดเดียวมาทอดก็แซ่บคือกัน
ว่าสิตาก หอยหาหนูได้เก็บแปดโตก็จะปากมาหาอยู่ไหว
อืม
หนูเท้าหน่อยดอกมันมันมันสิหอดใหญ่มัน
นั่นนั่นล่ะหนูทำนั่นน่ะมันจังมันจังกรอบ
สิหอดอีอ๋อย มันยายอ๋อยกินหนูดี
เขากินแต่หนูน้อยน่ะแม่หนูใหญ่มันหยาบ
อืม
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมบอกว่า <laughs> เข้าใจบ่วะ
ไอ้ ไอ้หอยนี่สั่งเข้าใจนี่เข้าใจอยู่
ไปยังนอกใหญ่กูบ่ สามถุงร้อยอยู่นอกกู
แนวไหนเนาะมันเนาะ แย่ไป ถนนสายเอกนี่นู่นเนาะ เป็นถนนสายเอกเลย ไปมา
มันกับฝานง่วนฝานง่วนบ่ขมนี่ม่วนไปพอดีติ
แม่น บ่ได้กินก้อยหอยจักเที่ยมันคือแซ่บคักแต่ว่า
จ้ะ
เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นของแสลงนี่บ่ก้อยหอยมัน
เออแม่น
ตะกี้มัน มันของธรรมชาตินี่มัน
เอ้า
เดี๋ยวนี้มันอืด
มันบ่อึดดิมันอึดที่พ่อบัดนี้ เพิ่นเลยได้กินก้อยหอยนี่เว้ย มันเอาลาบงัวมาเปลี่ยนข้อยก็บ่เอาเดะ
แม่ท้องก็ยังว่าอยู่ดิ
แม่น
เห็นตะกี้มีแต่เอาไม้ขามันขามันบัดซุมื้อนี้ยาแล้วว่า
อืม
มันเหมือนกับเป็ด
บ่แม่นไม้ขาพอตะกี้ เอายากาบ
ถึง เออ แต่บางแนวมัน บ่ดีเนาะ บัดนี้หากินก็หากินยากเด้มันน้องสมนี่
อืมนั่นนี่เอากินยากบ่บัดนี้
ถ้าบ่เป็นคนพื้นที่จ้างบ่ได้กินก้อยมัน แล้วเขา
ส่งขายในกรุงเทพพู้นเนาะ
อืม
ตำปลาในกรุงเทพก็ยังใส่หอยเชอรี่เนาะแม่ท้อง
มื้อวานไปตลาด
อืม
ไปเห็นถุงได้ถามอยู่ว่ามันขายถุงเท่าใดเป็นตาแพงหรือบ่ถาม
คือเสียหน้าหอยซะวะหน้าเฮาก็บ่หลายเลยเฮ็ดหน้าหอยสิบ่ดีบ่วะ
มีหนึ่งอยู่ตลาดบ้านกัวเขาเจ้าก้อยขายแบบนี้
อยู่
เฮ็ดหน้าหอยดีดิ
ลาบหอยขายเขาก็ขายดีเดะ ขายดีกว่าลาบเป็ด
หมู่พะนั้นแกะเอาแต่หัวแล้วแหมใส่ถุงขายอยู่ในตลาดแหมตลาดใหญ่เรานั่นนะ
แม่น แพงอยู่แม่เอ้ย
อืม เทเอาแล้วก็สิได้ส่ำเนี่ยสิบ่เป็นร้อยพู้นติ
ขายพุ่นน่ะ
ให้มันร้อยห้าสิบ
เขาสั่งเขาเจ้าลงน้ำหมดมือเสาคำบ่ข่อยสมายันเนาะ
กลับไปไปโลดไปเลย
แพงกว่าเนี่ยหมูเนี่ยงัวพุ่นเด้อหอย
แม่น
เลย
สดแม่ว่าว่าสดน้ำ อืม
ไปเลย
เห็นสดดีเหรอวะ
อืม น้ำส้มผัก
สมบักเจียนยังสดแซ่บนัว หาแล้วบ่เนาะ
อืม
ผู้เฒ่ารุ่นเก่าเพิ่นกินสมผักเพิ่นมีแต่สด
โอ้ย
ครับ
ไปไหนครับ
ถือกันในบักสังไปเบิ่งหั้นโอ้ส้มบักคัก
กินสมผักบ่ได้สดน้ำสดตามันสิไปแซ่บหม้องใดแม่นบ่
สังก็ต้องสมเนาะ
เออ
<laughs>
มันสมหอมเด้สังมัน บ่คือบักนาวเด้
อืม
มันออกกินหมักสังนำแม่แต่กี้เฮาก็ คันบ่ได้หน่วยนะเฮาเอายอดมาใส่ก็ได้เด้ไอ้ก้อยหอยนี่เข้ากันดีดี
ว่าฟังนะ พ่อเอ้ย
ยอดสัง
คันมีปูหาตัวใส่บักสังสองหน่วย แต่ว่าปูจะมาต้มปิ้ง ตำหนึ่งแหลกเอาบักสังตำลงน้ำมันนี่น้ำปลาแดกลวงนี่คือมันป้นกินมันนี่โอ้ หรือบ่ได้ขากันมันลูกก็ตอบกันนั่นน่ะ จะคุยคำนี้หลายจนว่าบ่ได้ นี่มันมันมันมีตอนแรกของมันอยู่ ปูนี่ก็เขาก็ต้องมึงปูตัวเนาะ ปูกินดิบกับปูเขาไง ต้องจักตัวเนาะ
ปูคนอยู่นี่
เออ
มักคักว่า ปูเขาโห้นมันมีแต่ปูแม่ที่พ่อ
มา
ปูเสือกงกามกงบ่ใครเขาโห้เด้
วันผมไป ว่าไปขุดหนู เขาจบคนเบิดเลย
อย่าไปอวดอย่าไปอวดมันยาก เดี๋ยวก็หามาให้ หนูเฮาบ่ต้องอวด มันบ่ต้องสมัครควรไฟมันขิว
บ้าน ว่าจะได้ปูจัก ที่มีตัวเบิ่งก็จบคนหมดแล้วมั้ย เสียครับมื้อนี้ครับ ขอขอบคุณของ เอฟ ซี สุภาพทุกคนด้วยครับ ป่ามาลุงขับมาโยนน้ำกันสุภาพทุกคนกะ ทางคนเขียนน้ำกะ ไปใส่มาใส่ก็ติดตามเสนอได้ครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมไปสิกล่าวมาสวัสดีครับพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยป้าไปเถอะ